หลังจากฤดูการเก็บเกี่ยว หรือว่าเกี่ยวข้าวไปแล้วครับ ทุ่งนาบ้านนาแวง ที่เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆนานา ซึ่งพืชพันธุ์แต่ละอย่างนี่สามารถนำมารับประทานได้ แล้วก็มีคุณค่ามีประโยชน์มากมาย ในที่พาไปเบิ่งท่านคุณยายท่านหนึ่งครับเพิ่นกำลังขุดหา ดางขมดางส้ม เดี๋ยวให้เบิ่งนำกันว่าต้นเป็นแนวใด
อย่างเงี้ยไอ้พักนี่หลาน
ผักอี ผักอีหยัง
พักดังขมดังขม
ดางขม
แม่น
เอาไปใส่หยังอ่ะ
อ้อมเขียดเนาะ อ้อมมาหอย
โอ้ใส่เป็นแนวใด
นี่เด็ดอัน ตัวนี้พักขี้สม เออดังขมตัวนี้พักขี้สมนี่
อืม
เอออ้อมใช่กันเห็นบ่อันนี้ค่ะ เปิดเอาเห็นบ่ เห็นบ่
โอ
เอ้ อบางราย
เอาไปใส่ก็ออมเขียด
แม่น มันก็ลวกกินกับป่นกับแจ่วก็ได้ลูก
อืม
นี่มันเป็นประโยชน์บ่ได้ท่านเฮา อันนะฮะมันต้องเอาไปหาถือเขาหรอกตัวนี้แห้งเป็นประโยชน์นะ
มันเป็นยาพร้อมบ่
แม่นตัว
เป็นยาแก้หยังเนี่ย
มันก็ แม่นมันก็เห็นจังได๋ เขาเคยกินหานะมันก็ บางคนก็แสบความด้านนี้ก็แสบนะเพราะมันแสบเนี่ยมันแสบเนาะ ผู้มากผู้บ่มากก็คมได้อลูก
ดางขม
ตัวนี้หันถ้าเขาใส่หลายก็สม ตัวนี้คันเขา
เอามาต่างกันหม้องใด
ใบมันสีแดงแดงตัวนี้มันสีมันๆเห็นบ่ตัวนี้มันสีแหลมๆเห็นบ่นี่ตัวนี้มันใบมัน กาดมันก็แดงตัวนี้กาดขาว
ตัวแดงๆนี่ดางขม
แม่น ตัวขาวๆกับขี้สม
ตัวนี้ดางส้ม
แม่น ผู้บักจักก็
ตัวนี้ดางส้ม
แม่น ผู้บักจัก
ตัวนี้ดางขม
ผู้บักจักก็บ่ฮู้คือกันนั่นแหละนี่มันก็คนละแบบฮะเห็นบ่ฮะ ผู้บักจักก็บ่คือกัน นี่ก็เห็นบ่ใบมันก็อ่อนๆเห็นบ่ เห็นบ่ ตัวนี้ก็ดังสม เฮาหลวงเฮา สมแซ่บสมแซ่บก็หน่อย ข้าวที่ขวางไปสิละ
ดางส้มดางขม
นี่เด้ล่ะนี่ล่ะใบมันก็ต่างกันแน่บ่ นี่เด้นี่มันก็คนละแบบนี่ใบหนึ่งนี่ก็แน่หนึ่งเห็นบ่ นี่ก็แน่หนึ่งเห็นบ่นี่ นี่แน่นี่ก็แดงขมเห็นบ่ฮะ
อื
ตัวนี้มันก็สมเห็นบ่
ม อืมอืม
มันต่างกันเห็นไหม
อืม
เออขมนี่มันแดง สมนี่มันขาว